วิธีการ Backwash เครื่องกรองน้ำระบบ Manual จะมี 3 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอน Filtering Filtering เป็นขั้นตอนการ ทำงานของตัวเครื่องปกติ ขั้นตอนที่ 2 เป็นขั้นตอนการ Backwash ให้ทำการหมุนก้านโยก ตามเข็มนาฬิกา สังเกตปลายลูกศรจะชนกัน และทิ้งไว้เป็นเวลา 5-10 นาที ขั้นตอนที่ 3 ให้ทำการหมุนก้านโยกตามเข็มนาฬิกา ไปยังตำแหน่งของ Rapid Rinse เป็นเวลา 5 นาที ขั้นตอนที่ 3 หมุนก้านโยกตามเข็มนาฬิกา ให้กลับมาที่ตำแหน่ง Filtering ในการหมุนก้านโยกไม่แนะนำให้ทำการงัด ห้ามทำการงัดก้านโยก เพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้น